ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็สู่ช่อง สี่ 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 Channel นะครับ เออวันนี้ก็เหมือนเดิม เปิดแต่กาชาตู้นี่ขยันเข้ามาเหลือเกินก็มาสานฝันโมเรียต่อ หลังจากที่เมื่อวานได้ฝันสาร สานฝันอะไร สานฝันป่าเข้ไปแล้ว เออคอกโคไดเขียว ก็เจ็ดเทพก็เกือบบูทสามนะ มันก็ขาดสักประมาณสองร้อยเศษได้มั้ง เออจากเมื่อวานวันนี้ตู้มันก็ช่างสรรหาเข้ามานะ เป็นไอ้อะไรนะร้อยเก้าสิบล้านดาวน์โหลดชุดห้าเดี๋ยวดูดิ เออ นี่ไง มีคิง มีลอ แล้วก็มีโมเรีย ซึ่งผมต้องการโมเรียตัวเดียว ไอ้ลอเจ็ดเทพแดงกับ อะไรอะกับไอ้แดงแท็กเกอร์อะไรเงี้ย ผมไม่ได้ต้องการขนาดนั้น เพราะว่าผมมานั่งจัดแล้วอย่างที่ทุกคนรู้อะ ไอ้นั่นอะ ไอ้อะไรนะ แท็กแดงผมอะมันสามารถโยกได้ ซึ่งผมไม่ได้ต้องอัพก็ได้ เพราะว่าผมทำตัวอัพไว้แล้วห้าตัว ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะ ไอ้คลิปสีแดงของเจ็ดเทพอะ หรือว่าร้อยอสูรแดงกันเนี่ย ทีนี้มาโมเรีย โมเรียนี่อาการเดียวกับไอ้คอกโคไดเมื่อวานเลย มันขาดประมาณนี้สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเท่าไหร่นี่แหละ มันคาอยู่เวลเก้าสิบ ซึ่งผมต้องการสองตัว เออ ซึ่งเมื่อวานอกหักจากป๋าเคไม่ได้แล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของไอเทมที่ต้องแลก เออ มันมีแค่ห้าตัวบวกกับออฟสิบแปดไร้เงื่อนไข ซึ่งออฟผมก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น แล้วก็ เออ ผมต้องการแค่โมเรียตัวเดียว คิงก็บูสต์สามไปแล้ว รอก็ไม่ได้อยากทำ เออ โอเค ทีนี้ก็ไปดูที่ตู้ ผมก็จัดมาแล้วนะ บัตร จัดมาทั้งหมดสี่ใบ บัตรมันราคาครึ่ง ครึ่งไอ้ ครึ่ง ครึ่งราคา อะไรวะ ครึ่ง ครึ่งอยู่นี่นะ ครึ่งราคาของตู้ สองพันสามร้อย นะ ก็คือมันจะได้ห้าสิบกล่อง ไอ้ส่วนไอ้ตู้ สองพันสามร้อย มันจะได้ร้อยกล่อง เอาจริงมันก็ตีราคาเหมือนเท่ากันแหละ เหมือนอารมณ์ตู้นั้นเปิดสองใบ แต่ว่าตู้นี้เป็นสี่ใบ โอเค มันอาจจะกระตุกหน่อยนะ เพราะว่าผมอัดผ่านทั้ง พี ซี กับผ่าน ผ่านทั้งมือถือ แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะ มันรู้สึกเหมือนมันกระตุก โอ้โห ภูขาว โอเค ต้องการโมเรียนะ สองตัวไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไป โอ้โห โผล่มาเป็นหมัด แฮกเกอร์ปะเนี่ย โอ้โห รอ ห้าสิบโคล่าไป ไปแล้วหนึ่งนะ ของโมเรีย โมเลีย ปึ๊บ ดำปี โอ้ปูแดง โอ้กระตุก
相手に
นี่มันกระตุกอัด อัดผ่าน พี ซี อ่ะ ผ่านโปรแกรมมันรู้สึกหน่วง
なんかか
เมื่อก่อนมันไม่เคยเป็นนะ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไง เลยแบบยังไม่ได้ stream เฮ้ย มาจากไหนเนี่ยมันหลุด rate ปะเนี่ยตัวเนี้ย แฟรงกี้ช็อป แฟรงกี้ขี่มอไซค์ แฟรงกี้บุกถล่ม หลุด rate เฉย ตัวใน rate มันต้องมีโจ๊ต มีลอ มีโมเรีย มีคิง อีกตัว ตัวอะไรวะ แคคเกอร์ ห้าตัว เออ อีกสองรอบ ขอหน่อยละ บันได ให้ได้ไหม เออ เดี๋ยวผมน่าจะ ปรับไปอัดผ่านในนี่นะ โทรศัพท์ เพื่อแบบลดอาการกระตุกเล็กน้อย โอเค ผมก็ปรับเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวดูความต่าง ความกระตุกมันไม่กระตุกอ่ะ มันอัดผ่านหน้าจอ ถ้ามือถือมันไม่ได้ร้อนเกิน มันก็ไม่กระตุกเท่าไหร่ โอเคไป สองรอบ
よっしゃ、行くぞ。
อืม เอา มาวะ ครบปะเนี่ย โห ไม่ใช่ครบสามสองว่ะ เฮ้ย ภูทอง เฮ้ย ทองสองตัว ยังไง โล่ โมเรีย เอ้ย โจ๊ด ถามจริง โอ้ แม่งล่อซื้อจัดจัด เห็นโล่มาคิดว่าโมเรีย แม่งเป็นโจ๊ดเฉย โอ้ วิ่งอ่ะ คิง โอ้ จาน เหลือเชื่อ ใบท้าย ไป โอ้โห ธง ทอง โอ้โห ไม่ครบสามสอง โอ้ย สองตัววะ เอาวะ โมเรีย
なんか勝て
โล่ไหม โอ้โห โล่เหมือนกันครับ แฟรงกี้โชกุง เฮ้ย โล่ว่ะ เอามา โอ้โห ดับเบิลโจด ถามจริง โอ้โห โคตรแย่ ไม่ได้ พอไม่ได้ทีเนี้ย ผมน่าจะต้องมาเปิดนี่แหละ มัน step ละสิบเพชรอะ มันเหมือนตู้สิบ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดใครเพชรเยอะมันก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะว่า ไอ้ที่แรกนี่มันเท่าไหร่ โคล่าดูโคล่าดิ เออ โคล่าตอนนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกห้านะ เดี๋ยวดูหลังจากเปิดว่าจะได้เท่าไหร่ แต่มันไม่น่าจะได้เยอะ น่าจะได้สักพันนึงอะ พันสองพันเต็มที่แล้ว ถ้าตัวหลุดเรทมาเยอะๆให้นะ นี่มันก็ไม่มีการันตีบิ๊กพวกบิ๊กอัพตามสเต็ปอะ มันมีแต่ให้กล่องอย่างเดียว แต่ว่ามัน step ละสิบก็โอเค ถ้าแบบ step ละสามสิบเหมือนไอ้เหมือนไอ้ตู้สองพันสามก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ โอ้โหดำปืด ทองแดงได้ลุ้นไหมเนี่ย ขอดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรลุ้นข้ามดีกว่าแบบนี้โอ้โหหนัก แต่มัน step ละสิบอะอย่างว่าเปิดไปเถอะ เพชรผมมีสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวมาดูฉันเฮ้ย สีทองว่ะ เอาว่ะ ยังไง โมเรีย เบิ่มมาดเรียบร้อยหรอ เคไปเถอะ โอ้ย ตัวครบหมดแล้วขาดโมเรียตัวเดียว ถ้ามันเป็นสิบตัวแบบไอ้ตู้สองพันสามเนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะโอ้ขาว ข้ามดีกว่าไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เออ ไปซะ เปิดไป เฮ้ย สวย ภูทองเอาวะ ตัวเดียว โมเรีย โล่ เออ หัวแหลมมาเลยวะ นึกว่าจะกลมๆมาเป็นโจ๊ดอีก โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว ขาดอีกสองตัว ปี้ อย่างที่บอกมันห้าตัว และเลทมันมีโอกาสอยู่ ถ้าเป็นสิบตัวแบบไปสองพันสามนี่น่าจะเหนื่อยจัดอะป่าเข้อะ และเพชรก็ใช้เยอะ นี่มันเพชรทีละสิบ โอ้ข้ามเลยดีกว่า หมดลุ้น ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ หนึ่งรอบห้าสิบเพชร ก็ถือว่าโอเค ธงแดงสองธงเดี๋ยวลุ้นก่อน อยากได้ตัวหลุดเลทสักตัวจะมีให้ปะ แบบโกลเด้นขาวอะ เฮ้ย นี่ไงตัวหลุดเลทมาแล้ว อารอง โล โอ้โห ฟรีอาราบาต้า แหม เป็นโมเรียตัวหน่อยก็ไม่ได้ ไปไปต่อ ผมน่าจะเปิดเกือบล้างตู้นะ น่าจะเปิดสัก หกเจ็ด step อะ เพราะว่ามันขาดประมาณโคล่า เอ้ย มันขาดกล่องประมาณแค่นั้น มันต้องขาดโมเรียอีกตัว โมเรีย ยังไง โอ้โห แฟรงกี้โชกุง จริง ขยันมาในขนาดนั้นวะ ขาดโมเรียอีกสักตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวก็น่าจะไอ้นั่นได้ ไปดู เฮ้ย ครบ เอาว่ะ เฮ้ย ทองสามอัน เอายังไง
相手になってやろう。
มีสักตัวแหละ ถามจริง โล่ หัวแหลมไหม เออ ครบแล้ว โอเค ได้ครบแล้วสองตัว ก็เป็นเวลร้อย เดี๋ยวก็หมดจากนี้เดี๋ยวก็ไปแลก กล่องดูดูว่าเราขาดเท่าไหร่ หมัดรอปะเนี่ย เออ บึ้มโล่ โจดไป เอ้ย หัวแหลมสองตัว โอ้โห เป็นโคล่าไปตัวนี้ เพราะว่าตัวนั้นมันเวลร้อยแล้ว ครบ ใช้ได้ใช้ได้โอเคไม่ไม่แย่ เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วเป็นโคล่า เออ กดรับไปก่อน ปึ๊บ เวลร้อยแล้วกดรับของรับกล่องให้หมด แล้วก็ไปแลก ดูว่าขาดอีกเท่าไหร่เราจะได้เปิดไล่ไปให้มันครบ สองร้อยยี่สิบ แลกไปเลยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแลกก่อน บบ โอ้ยเหลือเจ็ดร้อย ได้อยู่ก็เจ็ดรอบ หกรอบเจ็ดรอบประมาณนี้ ต้องไปเปิดอีก เดี๋ยวผมจะเข้าเข้าออกออกบ่อยๆหน่อยนะเพราะว่าต้องดูว่ามัน จะเกินตอนไหนไม่เกินตอนไหน เปิดชิวๆแล้วเราก็ครบแล้วตามเป้าหมาย ทีนี้ก็เปิดเก็บกล่องอย่างเดียวเพื่อเอาไปแลกต่อโอ้โหมาอย่างไว คิงกับคุซัน หกเดี๋ยวผมต้องขอเช็คกล่องหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ลืมดูว่าเท่าไหร่ กล่อง ตอนนี้มียี่สิบ โอเค ก็เหลืออีก หกร้อยสามสิบห้าถูกปะ ก็ต้องใช้ร้อยยี่สิบกล่องเพราะว่าเปิดหกรอบหกร้อย หกสองสิบสองเออร้อยใช้ประมาณร้อยยี่สิบอ่ะ คณิตคิดช้า เออก็ร้อยยี่สิบก็ อย่างน้อยก็ต้องมี สักสี่ step เพราะ step หนึ่งมันได้ยี่สิบห้าถูกปะ ต้องอีกหก step อ่ะ เออ นี่มัน step ที่เท่าไหร่นะมัน step ที่สองแล้วมั้งที่ผมเปิด ใช่ไหมดูก่อน อ๋อตู้หาย ยังไงวะเนี่ย เออนี่มัน step ที่สองจริง อ๋อแต่มันยังไม่นี่นี่หว่า เออมันยังไม่ได้สิบอันนี้ เออสิบโอเคน่าจะเปิดอีก ห้า step ห้าถูกป่ะถ้ารอบละยี่สิบห้าห้าก็ร้อยยี่สิบห้าก็เกินอยู่นะ เออ น่าจะต้องสี่ สี่รอบสี่รอบนิดๆสี่รอบครึ่ง ไป ให้ไว เดี๋ยวผมอาจจะกอแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว เพราะว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้วตัวหลุดเลทก็ดูเอาแล้วกัน มีไหมแต่ดูดิเออไม่ ก็มีนะแต่ตัวแบบกีกี้เหลือเกิน โอเค หลังจากที่ผมเปิดไปก็ ไม่รู้ครบหรือยังนะ แต่ว่าใกล้แล้ว น่าจะนั่นแหละ หลายรอบก็กกแล้วกัน ไม่มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ ได้ไปสองร้อยสี่สิบ ขาดเท่าไหร่วะ ขาดอีกสักสองร้อย สามสิบ น่าจะสักสองรอบ หรือร้อยสามสิบอะ เออ อีกร้อยสามสิบ น่าจะอีกรอบเดียว โอเค ผม น่าจะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ สองพันเก้า โคล่าได้มาหนึ่ง หนึ่งพัน เหมือนได้มาประมาณพันกว่าปะ เก้าร้อย เก้าร้อยเกือบพัน โคล่า เออ โอเค ก็มาดูโมเรีย ขาดเท่าไหร่ ผมก็แฮปปี้นะ ทำเจ็ดเทพ อย่างที่บอกแต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะ ใครสีแดงอย่างเล่นอ่ะ รอก็โอเค แต่ผมบอกไปแล้วในคลิปนั้นใช่ปะล่ะว่ามัน มันในนี่ได้ มันอะไรนะ มัน มันไม่ต้องทำตันก็ได้อะ มันทำแค่ห้าตัวนั้นนะ แบบถ้าพอ พอประคองเล่นนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำแบบใส่สุดสีแดงก็แนะนำให้เอารอดีกว่า แต่อย่างผม ผมไม่จำเป็นไง เพราะว่าสีเขียวผมร้อยเจ็ดแปดไปแล้วนะ สีอื่นผมกะเล่นแค่สักร้อยเจ็ดสิบพอ แต่ว่าหลากหลายแท็กอาจจะร้อยศูนย์เจ็ดเทพอะไรอย่างเงี้ย เออ ทหารลงทหารเรืออะไรเงี้ย ผมก็จะพยายามทำไล่ทำไปเรื่อยๆ ทำแค่ตัวที่มันคุ้มสุด นี้ก็โมเรียเจ็ดเทพเขียว เพราะว่าตัวเขียวมัน ตัวมันเยอะอะ ตัว ตัวที่ต้องใช้อะ อย่างแชงเขียวในอนาคตแชงเขียวอาจจะกลับมาก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะมันเป็นตัวยืดฮาคิ โอเค เมื่อกี้ผมก็ตัดจบไปแล้วนะ ทีนี้ผมก็อดใจไม่ไหว มันขายอีกร้อยสามสิบใช่ไหม ผมก็เลยต้องมาเปิดตามหา อีกหนึ่งร้อย ก็ประมาณสักเก้าสิบเพชรมั้งเท่าที่ผมจำไม่ผิด เนี่ย รอบนี้สิบ แล้วก็ มันจะได้สิบ เออ มีแคคเกอร์ออกเนี่ย แล้วก็อีกสี่สิบเพชร ก็เปิดไปชิวๆ โอเค วันนี้ก็น่าประมาณนี้นะ เพราะว่าผมอดใจไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องมาเปิดให้มันหมด มันเหลืออีกร้อยเศษอะร้อยสามสิบอะถ้ามาวิ่งมันก็เสียดายเวลาไง ซึ่งผมใช้ป่าเควิ่งอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวพอป่าเควิ่งจบอะเดี๋ยวก็น่าจะเป็นโบอาเขียววิ่งต่อ เพราะว่าโบอาเขียวขาดอีกเจ็ดร้อยเศษ เออ ประมาณเจ็ดร้อยเศษ ส่วนโมเรียเนี่ยขาดอีกสามสิบ เพราะว่าเดี๋ยวผมแลก เดี๋ยวคอยดูน่าจะขาดอีกสามสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออป่าเคขาดอีกสองร้อย สองร้อยกลาง ส่วนไอ้โบอาขาดอีกเจ็ดร้อยก็นั่นแหละ ผมน่าจะ plan ทำเจ็ดเทพเขียวให้มันประมาณนี้ ส่วนไอ้มีฮอกยังไม่มีแววมา ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็ไปแลกก่อน โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ